อบเดียวพี่น้องมีอยู่ประมาณอ่าสาวสามสิบตัวเนาะนี่เอออบเดียวเอามือออกวะครับเป็นกต่ใหเนาะเพอาว่าเออกัอันนี้เสียย้อนจิ๊บพี่น้องเพราะว่ารูบรูบแล้วก็ตกจิ๊บพี่น้องตกประมาณนี้แหละ้วก็เข่าไปจิ๊บเลยเสียชีวิตค่าอันนี้เลยพี่น้องเลยตเข่าไอ้หลอดแก้วขาดจิ๊บเลย อตอนนี้เขาร่วมตอนกันเขากันพี่น้องมนันอยู่ที่ตุ๊กปอขี้เหร่เดี๋ยวี้โคตรมันพี่น้องหอบนี่เอาอุ้หูปอโคตรร้ายเลยพี่น้องปาที่ตุ๊กล่วมกันพี่น้องปามีแต่ปลาลูกอ้อยต้อย ไปดีตอนแรกพี่น้องยามจิ e> ๊บคือเก่าเนาะมือนีอยู่ยามจิ๊บเป็นมูบาเอสมาพี่นอกเลยนหนีไม่ยืนหนีใช่ไสมเห็นเห็นอยู่่ะท่านดูดูว่ามันโคตรขนาแกรุมหูบเนอะเดี๋ยวสักลูกนอกแล้ว อูอ่ะขี่น้องยามจิ๊บคือเก่ามาเบิ่งกันมาสีมานอยู่วะเพราะว่ากลางคืนนี่มันหมักมานนั่นกระดูก็ดูมันหม,กมนัมกโรคเงี้ยกลางคืน,นจะเห็นเนี้ยนั่นเหรอ,อ,อเออคื่นลายเนาะ 变什么？

ปลาอย่เ <One> ห <input> ็นปลาอย่ปลาสียังบัทันเห็นบอพีน้องขาิ่นตอนเปลี่ยงเท่านีนี่อยู่เกล่ยหน่อยปลาเนี่ยตอนนี่ยลาตอลางได้เนาะอู้ดูดีเอ็นบอ ห่พาโยดุ้งนี้คิดจึงได้บานนี่กับคุณรับบตายานายกสอบไปถอดยีเนาะด้พี่บบเนาต่อมบทูงเออที่จะถอดนเอาร้องอะเออยอดขึ้นยอดขึ้นสุด พี่น้องเอาใ or, ส oh ่กระสอบมาเทลงกอู้หูปลาตัวเก่าของพี่น้องตัวนของแมนที่ตัวเก่าว์ตะเก่าว์มันบ่อยเข่าเลยนะเห็นไมอู้หอ้าเว้ยอู้เอียนกับมี่เอียนหรือปลาเนี่ยเอียนเอียนเอาไปนะเอาอยู่ว่าเอียน

ปลาอันโดจะน้ำตัวหน่อยพอดูาที่ตัวสั้นๆทางนั้นออกพี่น้องมันถื่ใหม่ไงเนื้อเลือดก้อนเลื้อคีน่ก้อนจังเบื้องบนปลามันสืได้อยู่บ่พี่น้องปลาดุกปลาที่เราได้หอบสองพี่น้องอ่ามีปลาดุกอยู่ได้อยู่ประมาณซี่กว่าตัวเนาะปลาดุกนี่คือปลาดุกปลาเด้อพี่น้องปลาลดกระไรเนาะปลาลดกระไรมันอยู่ กระดุกแน่ปลาคอแน่พี่น้องปนกันอันนี้คือกระดุกหน้าก็สิโตประมาณนี้เลยพี่น้องกระดุกเอ็นดิมปลาดุกตัวนกระดุกตันปลาคอตัวนี้ตัวนี้ของเขาว่าันเอาเมื่อแต่ว่าอยากไมตายก็ได้ขังรวมกันมันคือเก่าพี่น้องมันคือเก่าหอบแร้งเนาะเอ้ยน้องปอกลับนาน้องปอสวัสดี ไปดีพี่น้องไปมาอยู่วันนี้จุดยุ่มจะคล้องจิ๊บนะพี่น้องเอบาร์เร้าห์ขันแม่บอมีขี้เงียะนะจะขักกว่านี้เนาะยามเลยกระถอกถอกถอกเขีเยมันลาย,ยลายเขียะลายพี่น้องกองเป็นภูเขาอยู่พี่น้องอันนี้คือเขีเยะห,ห,หอบกองพี่น้องหอบซองอ,อยู่เลยยบขาดยุบขาดยุบขาดบ่ป๋า โอ้อขาดใหญ่เทมขาดตอนไหนอู้จีบจนขาดพี่น้องหาม่ลนี่หนิน้องานยโอ้หานี่ยมันยิบก่อนจังเลรนเขาไ่สันนี่โอ้ผมเหนแ่้องงตงเอาโอ้งาใหม่มันล่นะฮะผู้ยานขาดไดต้องหอบก้อนผัวจาก มันมีงาใหม่ม well, oh, ัอกีใหญ่มันหอบก่อนนะน้มแห้งแห้งได้พี่น่อกะได้มีอยู่วะมาถึงมาดูโอ้งานใหม่ไันเขามันเป็นใหม่ด้มแลมนะ ปลาเเห็นเนาะปลาเด็ดปลาลูกปลาลูกลายเลยอุ้ปลาลูกบอกเลายมันเทเทเสลัดมันถือนี่สลัดมันมันถือนี่มาพี่น้องเทส่นี่เนาะปานี่เทสกะสอบมันรลุนกันว่าสีลายอยู่บ่ขันมันบ่มีขี้่พี่น้องนจะเห็นอยู่สได้แต่มันมีขี้่มันต้องไปเลือกออกมันจะเห็น <laughs> ยามจิบยามต่อพีิน้องกะมวเาน้นั้ดตัวสนุงเฮะมันมันน่นปากมันบุตีนะบุตีปากมันกนตอนหีสัหลันด้นต้สาวก่อนปวดแขนเออให้มันลวลงก่อนจังหน่อยระวังฟ้าเลยค ดเนยนหมเน้อม e, e ah, oh. ันจยออกขาเออปลาลูกไม่ตดวงหญ่พี่น้องหนอนเอ้ยบุญตัวปลตัวปลาไปไปอไปก็จิ๊บจนขาดพี่น้องเบิ่งเด้อปางมักง่ายมันไม่เอาไงี้ิ ไหม่ลายดีพี่น้องเลยไหม่มันมากน้ำหนากนโอ้โหปองหมด้ายมันพี่น้องยกใม่ออกเลยเอกไม่เอาข้างนี้ก่อนจะจิ๊บพี่น้องเลยความนักมันแห้งมั้งไหมผูเสียงนาม้าวว้าวว้าว่นแม่มันหนัมันบวกเหมือนมันสีที่เราดูนี่ครับุนี้อยางเทียงหนามผูเนี่ ในหนามันยังแห้งว่านนีขยุขาวขึ้นนะคนตกแห้งความหนามันแห้งทีเนี้ยเขาวลายจิ๊บมันจนขาดพี่น้อยจะว่าสําลเนาะความแห้งของหนามเนาะเห็นแบบมันคือแบบธรรมดาว่าเป็นตะยะาหนาพี่น้อยพี่รุ่มหนามันแห้งเลยบ้านนึงที่บ่็อหไฮแบบว่าคนแบบตุกนองตุกหนามเนาะเข็นแบบเล็กหน่อยขาตกข้าวตุกหนามอยู่ไทยเห็นไหมอยู่ฝ้ายอยู่ยังไง เดี๋ยวยูซายก็ตามเผื่อว่าเห็นหนาแนวนี่เบื่องส่งแบบเออบางคนก็เสีเอ้าตกสัมมิกับอันนี้บ่้าสิวะความจริงเนี่ยหนาม,มันแห้งเดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวสร็จไมาอาัดเนาะพอหันแล้วอินเตยน์นพอว่าเอกับอันนี้เสียย้อนจิบพ,พี่น้องพอว่าเอไม่ยามจิบมันสิละทัดว่าตกจิบไม่ยามจิบผู้เดียวว่าตอนนั้นว่าเอ๋อ ปปีก่อนอนะพี่น,น้องปีก่อนน้อยเนะาะปีกายนี่ก็เอาเอเชียหย่อน,นจีบพ,พี่น้องหง่อนมายามจีบเราตกจีบตกจีบเลยกะอันอืมหน,า,หน,นาใช้ไขวาซุกคิดว่าหน่ะเจ้าบุหนายังเขากับบุหงคือกันบุบแล้วก็ตกจีบพ,พี่น้องตกประมาณนี้แล้วก็เข่าไปจีบเลยเสียชีวิตค่าอันนี้เลยพี่น้องเลยพอเข่าอ้ยอดไปเอาข้าจีบเลย เป็นว่าเอตอนหนึ่งกัดโอ้แบบว่าบุคคาดคิดน้องบ่าเอเนาะตื่นเส้ามากสบายพออันเสียสบาโอ้พยายามจิบคู่เดียวพี่น้องเลยสบาตกจิบตกจิบแัดเนาะเข่าจิบเนาะย้อนตกหนามซิสิมันก็ยังลอยเงาะสิ่งไม่หยาดเลยค่ะเข่าตกเข่าจิบนี่โอ้ยจันโมย่างขันโมมีมูสอย มีหมูซอยกันยังหยักๆเนาะเพส่ยสิดึงจิ๊บขึ้นมาอีกเนาะแต่ว่าแต่ว่ามันก็ยังไข่อาจสบบอตายฮะนะคันว่ามีหมูนะอาจ่าแบบซาฮัดเนาะไม่คิดไข่ได้บางอย่างเนาะสาระสาระได้เลยไแล้วอ่าจิ๊บลงขึ้นมาในพี่เนาะยามแล้วแปลงแล้ว ทีน่นี่นแบบร้ายแห้งเลยพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเอาลงเห็นแต่ตอนยามเนาะเบิ่งตอนน้าลงน้ำจิบมันจะเป็นกลนตรงแน่นีิเลยพี่น้องเลยบักเยอะยะเอมามันเด้อสิพอบอกให้มัดกลนตรงแล้วก็ทิ้มลงดีๆทิ้มลงขาบังได้อความยนาของจิบพี่น้องกมันไหลเลยโอ้ยน้องมาทางจุดนั้นนี่ โอ้โหจีบกรหายมันขาดได้ยังเลยเนาะจีบเบื้องไหมพี่น้องความว่าเออควบมันหนากมันแห้งแต่กระจีบมันแย่คนตกลงไปสีหายเหลือล้อยขึ้นไหมร้อยก็ไยเนาะโอ้โหมีงานใหม่น่ะมใหม่ใหม่ เดมใหม่ย yeah> um claro ู่ฮะตัวน oh ี้บ่ล่ะอมึงเอาโล่งเรบ่อยบุ大爷菩萨เสียบไม้ลงไปเนาะใหม่ทั้งสองฝั่งเนาะนี่เสียบลงจนจำพื้นผูเนาะเพราะว่าให้มันโต่งปลาเด้จำเพื่นเมื่อยเด้อพี่น้องยามจีบนี่ เมื่อยแบบพะว่าเข้าต้องเที่ยวดึงขึ้นดึงลงแต่ว่าดนๆนนนอกดึงเทอานึงประมาณซูโมงหนึ่งเป็นปลาลงแห้งกะประมาณสามสิบนาทีดึงเทอานึงพวกวะค่า,าประจักน้ำปากจีประจักเนี่ยข้นขึ้นนะโอ้ ตอนนี้ห่าเลือกอันนี้ออกแล้วพี่น้องป๊อดมีแต่ปลาดุกอ่อยต่อยพี่น,น้องป๊อดมันมันมานมานัมน,มนอันนี้หอบเดียวเลยพี่น้องตัวเก่าเขาเอาไวก้กระสอบแล้วเนาะหอบเดียวพี่น้องมีอยู่ประมาณอ่าสักสามสิบตัวเนาะเนี่ยหร่เออหอบเดียวออ่ะเมื่อวานคืนหอบเดียว,ออเ,ยวเอามาเท,าเ,ทใใเอาเทสใส่บ้างเอโชคเขามากใส่ ปลาีเนรอร้ายดีถือบปนถือ,อม,มัน,ม,นมันมันต่อให้เดืออันนี้ว่าอะโมเมนต์รวมกันนะน,นี่เด้ตัวนี้ตัวนี้ห่อตัวเก่าของหอบก่อนตัวเก่ายังโบรายเป็นไรนะยังมีแต่ตั้งแต่ประคอประดุกเอ้ยมันขากมันขากกิบเบลเอจิบเอเบล่าหอกนี้มีอยู่ประมาณสามสิบตเนาะรวมหลายเนาะ จะปลาลุกอ๋อต <eh ่อเดี no? ๋ยวนี้อยากปีกนี่ปีกสบายเลยอยากจะขี่ขานปีกย่งเดียวเนาะมาลายคอนี่มันจะสีนี่เบิรจะปลาลุกก่อนตอนนี้เขาร่วมสอนเขากันมาหนี่อ่าที่ชัอนี่เดีวปลา ปลาอันนี้วลี่ปลาปลารสปลาเงาแบบีปลาโซมาดปลาโซมาดเด็ดนี่ปลารสกระไรเนาะปลาโซมาดเด้อนี่ปลาอะไรนะปลาลายเด็ดโซมาดเป็นปลาลาย thank you โซมาดเป็นปลาขอบใจหลายๆ thank you โซมาดเออปลาโซมาด thank you ปลาโซมาต์ปีนปิดหี่บันี้ทึกใส่เนาะเนาะปลาไว้ปลาดุกใส่ส่วนปลาลูกปลาคอใส่ส่วนปลาคอเนาะเพราะว่า ตั้งรวมกันมันสิตายไว้ปลาคอนมันสิตายไว้พี่น้องเอว่าแล้วไปแนวนีใคยบ่เอวบ่แล้วาย,ยขายบ่อยเอาโยดูเพื่อนเดวเอา,ลเอาลโลดอะไรไป้องเหาคิดพวกที่คลิปอยานีโบล่โบเาดีวเอาปลาคอเดี๋ยวแก่พี่น้องปลาคอไหวชั่วระับมากวาปลาคอใหญ่ปลาสุกเบาสุกเป็นตุกิดเด ในรับาอาแบบเคยตสมนี่ใช่ปกหัวก็หัวเห็นเออปกหัวใหญ่กว่าชุกใช่ป่ะจับเขาแล้วยามหอบที่สามหิ่น้องขึ้นมือขึ้นนี้นะจะได้ยามเบิดลขึ้นนะเพราะว่า,วาเออกระดูกกระดูกดามันถือตลอด แห้งแบบโคตรแห้งนะพี่น้องน้อสันแม่เบอร์มหนาห้ายแห้งเห้ตัด้วยอะไรจะบอกอะไเออติปาเท่านั้นเลยนร์ลนี่ปาเยเหอนี่หายม้ง้เหรับ้องเยอะไปหง เดเมืนนเยด่ตาปแล้วานาามดนมต้องฝมัต่ <huh Becca. S 2> ัเียเป็นไหนหานบ่ก็ที่ตี่นองเอ้ยใม่ขอติดเหรอเป็นแนวนี้อู้า อ้เอียดเดยวนโคตรมันพี่น้องหอบนีปอดมีแต่ปลาดเป็นนี่ก็เอียดพี่เนาะจับเด้อนี่นี่ระบบไหนจะเล่นกับระบบนะครับท่านผู้ชมขาดแต่ถ้าประจำาไมเมีน้องจะรู้ซับเนี่ยประจำากันมาเนี่ยตีมันก่อนตีก่อนตีปากก่อนจังเออเอาเอายังใส่ไงดีวะจับตีเอามือเขยิบแทนตีเอาเป็นภาษา เอ้อันแลทีทําหันแลแต่นี้ยกขึ้นเยยก้นเลยดีตพี่น้อยหอบนี่ปราดุกแบบเพียบเลยรลายกว่าหอบแหละับ้หอบที่สอีกเอาทำสีเองทำสีอ๋อ้ตีนี่บโต๊ก่อนน่กโต๊ะน้งต๊ะขาเลยเด้อเฮ้ขึ้นกร่สัก็ขึ้นเออ้า เหนื่อยเๆเลยเห็นตอนถือนะตอนพอเอพื่อนไปยงเนาะตอนนี้ลงเฟลดลงยังป๊อสโคตรหลายม่วนไหนขอยามจีบอย่าความหมายเลยเห็นลงเฟลดนะเป็นสัมเป็นสัมเนี่ไปก่อนได้ก่อนเนาะเอาอู้หูป๊าสโคตรหลายเลยพี่น้องมันไหนดิออกเดียว เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนเฮาอันสุรวดยกขึ้นนะยกขึ้นนะที่เห็นมันไหลเด้อหันเออซาขึ้นมาซาขึ้นมาปลาพี่น้องมีแต่ปลาดุกอ๋อยต่อยเดี๋ยวเขาเลือกขี้ยออกแล้วมาเบิ่งกันพี่น้องเป็นสิร้ายสำเร็จเนาะปลาแกะเห็นปลาดุกเนี่ยเนี่มันแกะยามมวนที่เนาะเอาแนวหอมมาตักเอาเอาเอาหนึมาตักใส่เอามหนี่งมะตักก็น้าบ้าปลาดุกเขาเบิ่งมันได้จะได้เถื่อน มาเบิ่งกันพี่น้องหลังจากเฮาแกะอันนี้ออกปลาที่ทุกปลาดุกพี่น้องอ่าเสื่อๆขอมาเบิ่งรัดมีอยู่เป็นสามสิบลายกระหอบก้อนนี่พี่น้องหอบโอ้รัดรัดรัด,ล,ดลายกระหอบก้อนเป็นเท่ายเท่าเป็นกระปุกสองมันมันแต่นนะข้าก็ะิีจับเนี่ยน้องพี่น้อง จับเนี่ยใส่จะสอบไปมันขักเนาะมือนีเต็มเลยมีหอดเอี่ยนน้ำเลยพี่น้องเอี่ยนสองตัวปลาอะไรเพคะปลาดุกกระทามาตัวใหญ่บ่กะตัวซ้ำหนึ่งเนาะมันซ้ำหนีเดลยน้องปลาซ้ำหนีนะสองเนี่ยก็น่้ว่าปลาดุกหน้านี่ก็ซื้อเพมาณนี่ปลาน่าปลาถึงโมกด้วยไซเบสตัวใหญ่กว่านี้หลายเนาะเพราะฉะนัปลานี่มันก็จะสี่มันจะเหม็นใจพี่น้องปลาหน่า นี่กระสอบเท่ากับเป็นเท่าไยแล้วเนาะเป็นเศร้าลอะพยามีดิพยามเนาะเบิดลขึ้นนี่แบบป้องมือกู้ช่าเนาะมีเครื่องสอบปุยามขึ้นมีเครื่องสอบเนาะอันนี้อันมืถือได้เนี่ยมอว์มอวมอว์สัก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 ประดุกใส่อืมนี่จะโตยังไงเนาะ อื่นต้มปลาดุกกินก่อนเจว่าเล่าต้มปลาดุกกินตอนสเนอสาร์เนาะชักด้วนี่ต้มปลาคอไปกดาดบนนั่นแต่ไปเก็บผักขาดมาใส่เด้อปลาดุกมันต้องออมผักขาดกับโอ้ยเออเห็ดกินอยู่นี่ละเป็นตัวเงี่ยมันขาดมันขาดอ่ะเจ้าใส่ส่วนปลาหน่อยเขาหนานจเจ้าไปเห็ดปลาแดก ปลาหน่อยไปเห็นยังเอเบลาป,ปลาแหลกบ่ปลาลดกระายอยู่เด้อพี่น้องนี่ปลาลดปลาลดนี่เอาใส่กับปลาดุกด้วยครับว่ารอ,อ,อ,อบที่สี่พี่น้องมา,ออามานันโยกอยู่เลยดึงขึ้นเลยไปเตรียมที่กันโยกพี่น้องหลายคนโอ้โกรมการประมงครัเนาะตลาดน้ำแปลงมืดเลย โอ้ไปขายตลาดข้าแปงเลยเอบาล่าอันนี้ว่าเขายามไว้ได้หน่วันนี้ยามไม่ไว้เอามันอันนั้นเนี่ยมันลายลายพี่น้องมันต้องยามไว้ไว้เพราะว่าถึงมันไปไปโดนเทียมมันนักจิ๊บขาดทิ่มเบดซื้อพี่น้องเอ้ยมามามาหอบที่สี่พี่น้องมันทำไรบาทนี่ ขอว่าคื่สลายครับสีร้ลายครับแม่นว่าฮะซึนดวนซึน้วน,นยอยูป่ปลาลอดนี่ต้องจิ๊บหน่อยเนาะจิ๊บทีโอ้มาดึงดึงขึ้น,นอนอกแซมแซมไม่รู้นะ

เยอะสุดมัดอข้นดินแล้วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ชุดนั้นอม่กับบบกกี้ใหมันพี่น้องโอ้คอนดูนะเอาตกแล้วคับจับยกับสอบมานอนเออทีนี้บร้ายเป็นไ้ถอกง่ายอยู่เนาะ สามสิบนาทียามเธอหนึ่งไปนี่น้องกระบาปูนพุ่เนาะดูกเดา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 เก็บเนีคือเก่าเลยพี่เนาเแบ่งกันหล่อทสมันโมงอินเป็นแต่วนาะวมือได้หมดมันองมีเ่ไรดอกหนามปลาเนาะปุ๊บรอบที่สี่พี่้องหลายคือเก่า มีแต่ปลาดุกัวรสอดสอดสออยู่สอดเพี่น้องอ้หหัะตงแน่พี่น้องมาลยครับหอบล้าสามสิตเนาะมันสอดเนี่ยเนาะโอ้ยน้ดไลเนาะแน่โอ้ยมาได้มาได้รัดอะไระกระปุกเนี่ยตักระปุกเด้กระปุกเด้มาตักเอา ăn <laughs> được đấy xin này. sẽ à, tiền đi đúng. đi đâu? Ông thả mày mình... ส่วนอันนี้เป็นปลาเสือ,อมพี่น้องเขาเสือไปปิ้งกินเนาะปลาเสือ,อมย่างตัวใหญ่ตัวดีเฮ้อพี่น้องเอ้พวตัวสำปลาปีกไก่สุดยดมาเอาไปปีกครับโอ,อ้ปลาปีกไก่กับมี่ได้หน่โอ้ปลาเสือมเนาะปีกกินยิ้วข่าพี่น้องยิ้วข่าตันเด้อปิป้งปลาเสือมจะเค็งกับมี่ จ็ดตัวนะขอรสิบแปดวสิบสี่ตัวนะตอนนี้ตัวที่สีพี่เนอะสี่สิหออดหอบละสี่หาตัวพี่เนอะคิดว่าสิบเจ้าตัวนับไปนับมาหอบมีสี่สหตัวบอร์ท่า สีสิเกือบหาซิปเนาะหาซิเซอร์จ๊ะนั่งประรถนะเอาแนวประเก็บประรถเอมึงมากินน้มให้กูแล้วก็จะไปกินป๋าทีุ่โรวมกันพี่น้องปลามีต่ปลาลูกอ้อยต้อยสละสละอยู่เลยสี่สิบหต้องยกขึ้นมพือหาเบาเอ ขวอมนักมันสับนี่ตัว้อมนักแบบมีอยู่เป็นซีบระเดับปราณประโลมัโลปโมย้านมันมันมัส่วนส่วนปลาชุดนี้ห้าสิบาแนวหเลยตคอก็จับใสส่วนลายมันขึ้นปลาดุกมันลงเอพี่น้อยปลาเดิมลงพี่น้อยเนี่ย่ส่วนขานี่ ปลาเสือเนี่เอาไปปีกนี่สุรัินตัวยังบสี่หกทิพย์้นแล้วเนาะเออเือดน่งใช่นนอนหน้าเด้อนอนหน้ายามทิพย์ใช่มงก็สอบเถึงเอาใส่ไปด้ไปนอนประจาเขาก็สีได้ไสำหับมึงเอฮใ่ไปรถดีเอ้อเอาไปรถใช่ปะอบนี้มด้ปลาใส่อันนั้นเอาปลาเสื้อมาปีง เอเห็ดปิ่งปลาเสื้อมันนะเอาปิ่งใหญ่ๆอันนึงนะใช่ใส่เนี่ยปลาลดใส่ใส่ใส่ขมิ้นใส่มันบุนออกเห็นไหมเออใส่ก็ใส่หันละหมุนและบุนละแล้วมันกระตาได้ประหยัดนะระวังเจอท้องด้วยเดี๋ยวปลาลุดใบพี่น้องนี่นอนนะจิ้มปิ่งปลาแสบแบนอนกับเก้าผู้ปลาเสื้อไรเนาะอีพี่เดี๋เขาก็ะสีเบิดเพียงสมีเจ้าพี่น้องเจอกันใหม่มื่อเจ้าคนละ เงินเสารนี้นายจะไลยเลยเนาะอเดี๋ยวตื่นสายเดี๋ยวสิห่อมไห่ตอนแรกเลยเนาะห่มไห่ให้เบิ่งกเินเสาร์เบิกรถเอาไปอย่างเลย